วันนี้เรามีเกมที่เห็นแล้วคุ้นหูคุ้นตาสุดๆ แถมยังมีกลิ่นอายป่วนฮาตามสไตล์ผู้สร้างที่เรารู้จักกันดี นั่นก็คือบอร์ดเกมที่ชื่อว่า Texas Hold It หรือในชื่อภาษาไทยว่า Battle Royale นั่นเอง ใช่แล้วครับ เกมนี้มาจากสตูดิโอสุดกวนอย่าง CyanideAndHappiness ที่โด่งดังจากการ์ตูนสั้นสุดฮาที่เราเห็นกันบ่อยๆ นั่นแหละครับ ซึ่งพอมาเป็นบอร์ดเกมแล้วเนี่ย มันจะกวน มันจะปั่นป่วนขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน เกมนี้เหมาะสำหรับ 2-6 คน เล่นได้เพลินๆ ใช้เวลาแค่ 10-15 นาทีเท่านั้นเอง อายุที่แนะนำก็ 14 ปีขึ้นไป ในกล่องมีการ์ดอะไรบ้าง เรามาดูกัน โทเค็นคาวบอย 6 ตัว การ์ดคาวบอย 13 ใบ ด้านหลังการ์ดจะเป็นพื้นหลังสีน้ำตาล การ์ดโถฉี่ 5 ใบ การ์ดงู 1 ใบ การ์ดกระบองเพชร 1 ใบ โทเค็นสีม่วง 6 ชิ้น โดยจะเรียกว่า Safe Point โทเค็นสีแดง 6 ชิ้น โดยจะเรียกว่า P Point เอาละมาดูกันว่าเกมนี้ set up กันยังไงบ้าง เตรียมพื้นที่บนโต๊ะให้พร้อม แล้วมาลุยกัน อันดับแรกให้ผู้เล่นทุกคนเลือกตัวละครคาวบอย สุดกวนที่ชอบ 1 ตัวจากทั้งหมด 6 ตัว จากนั้นให้เราเลือกใครสักคนขึ้นมาเป็น dealer ประจำรอบนี้ก่อน แต่ก่อนที่จะไป set up ให้เสร็จ เราขออธิบายการ์ดแต่ละใบว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้าง มาดูกัน การ์ดโถฉี่จะเป็นโถที่ยังว่างอยู่ ยังไม่มีคนเข้าไปปลดทุกข์การ์ดคาวบอยเป็นการ์ดที่มีคาวบอยหลาย ๆ คนเข้าไปใช้งานโถฉี่นี้อยู่ ซึ่งจะประกอบด้วยคาวบอยที่ฉี่ไม่เลอะเทอะคาวบอยที่ฉี่พุ่งไปทางซ้าย คาวบอยที่ฉี่พุ่งไปทางขวา คาวบอยที่ถ่ายหนักในโถฉี่คาวบอยคนนี้เราจะนับว่าเป็นการพุ่งไปทุกทิศทางเลย เอาละมาถึงส่วนสำคัญกันต่อ ให้ dealer หยิบการ์ดโถฉี่ขึ้นมา เราจะใช้การ์ดโถฉี่นี้เท่ากับจำนวนผู้เล่นลบไป 1 ใบ อย่างถ้าเล่น 3 คนก็ใช้ 2 ใบ จากนั้นให้วางเรียงไว้กลางโต๊ะ โดยเว้นให้มีช่องว่าง ระหว่างการ์ดโถฉี่ด้วยนะ ต่อมาให้นำการ์ดกระบองเพชรกับการ์ดงูมาวางโดยให้การ์ดกระบองเพชรอยู่ทางซ้ายสุดของแถว และวางการ์ดงูไว้ทางขวาสุด อย่าลืมเว้นช่องว่างไว้ด้วยล่ะ ห้ามวางติดกับโถฉี่นะ จากนั้นให้ dealer ทำการสับการ์ดคาวบอย และวางการ์ดคาวบอยคว่ำหน้าลงไปในช่องว่างทั้งหมด ทั้งตรงกลาง ระหว่างการ์ดโถฉี่และตรงช่องว่างที่อยู่ข้างๆการ์ดกระบองเพชรกับการ์ดงูด้วย และในแต่ละรอบบทบาท dealer นี้จะวนให้คนทางซ้ายไปเรื่อยๆ เท่านี้ก็พร้อมสำหรับความปั่นป่วนในแต่ละรอบแล้ว เมื่อ set up เสร็จแล้วก็มาดูว่าเขาเล่นกันยังไงในแต่ละรอบ โดยการเล่นจะเริ่มจากผู้เล่นคนถัดไปจาก dealer วนซ้ายนะ และในตาของแต่ละคนเนี่ย เราสามารถเลือกทำ action ได้1ใน 4 อย่าง ฟังดูเยอะใช่ไหมล่ะ แต่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีละอย่างเลย โดยเริ่มจาก peek หรือแอบดู action นี้ง่ายๆเลย คือเราสามารถแอบดูการ์ดคาวบอยที่คว่ำหน้าอยู่ได้หนึ่งใบ แต่ความกวนมันอยู่ตรงนี้ เราสามารถโกหกสิ่งที่เราเห็นได้ บนการ์ดคาวบอยเนี่ย จะมีไอคอนลูกศรอยู่ข้างล่าง มันจะบอกว่าการ์ดใบนี้ฉี่พุ่งไปทางกระบองเพชร หรือฉี่พุ่งไปทางงูจำไว้ดีๆนะ ว่าเห็นอะไร เมื่อถูกถามเพื่อนๆจะบอกความจริง หรือจะโกหกอะไรก็ได้ แต่อย่าลืมบอกทิศของฉี่นะ ว่ามันไปทางซ้าย พุ่งไปทางต้นกระบองเพชร หรือไปทางขวา พุ่งไปทางงูด้วยนะ Swap หรือสลับ action นี้คือการที่เราสามารถสลับตำแหน่งการ์ดคาวบอยได้ 2 ใบ การ์ดที่เราสลับจะต้องเป็นการ์ดที่ยังไม่มีใครนำโทเค็นคาวบอยไปจองไว้ที่โถฉี่นะ ถ้าถูกจองแล้วจะเป็นยังไง เราไปดูกันที่ action ต่อไปเลย Piss หรือฉี่อุ้ย มาถึง action สุดฮาของเกมนี้ คือการฉี่เวลาที่เราเลือกทำ action นี้ เราต้องวางตัวละครคาวบอยของเรา ลงไปบนการ์ดโถฉี่ที่ว่างอยู่หนึ่งใบ การทำแบบนี้แปลว่าเราได้จองที่ตรงนั้นแล้ว และเป็นการล็อกการ์ดคาวบอยที่อยู่ข้างๆด้วยทำให้การ์ดคาวบอยทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ไม่สามารถถูกสลับได้อีกแล้วในรอบนี้ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ การเข้าฉี่จะเป็นการเคลื่อนไหวสุดท้ายที่เราทำได้ในรอบนั้น ซึ่งเราจะไม่ได้เล่นต่อในรอบนั้นแล้วนะ ต้องนั่งลุ้นผลอย่างเดียว Hold it หรือกั้นไว้ อันนี้ก็กวนไม่แพ้กันครับ ถ้าเราเลือกทำ action นี้ เราจะต้องวางตัวละครคาวบอยของเราหงายหน้าขึ้น ใกล้ๆ กับการ์ดโถฉี่แล้ว พูดออกเสียงดัง ๆ ว่ากั้นไว้ การทำแบบนี้จะนับเป็นการทำการเคลื่อนไหวสุดท้ายที่เราทำได้ในรอบนั้น และที่สำคัญคือการกลั้นฉี่จะเป็นการประกาศจบรอบการเล่นนั้นทันที ผู้เล่นคนต่อๆมาที่เหลือทุกคนต้องตัดสินใจว่าจะเข้าไปฉี่หรือกลั้นฉี่ไว้ในตาของตัวเองทันที
20 minutes later.
เมื่อทุกคนจบตาการเล่นแล้ว ก็เริ่มส่วนของการนับคะแนนกัน ให้ dealer เปิดเผยความจริงทีละใบครับ โดยพลิกการ์ดคาวบอยทุกใบ แล้วเรามาดูกันว่าใครจะรอด หรือใครจะเปียกกันแน่ แน่นอนว่าเป้าหมายของเราในเกมนี้คือ การมีคะแนนฉี่ให้น้อยที่สุด ยิ่งน้อย ยิ่งดี เพราะฉะนั้นฟังให้ดีนะ ว่าเราจะโดนอะไรบ้าง โดยการได้รับคะแนนแต่ละอย่างก็จะมีดังนี้ บวก1 save point อันนี้คือดีครับ ถ้าเราฉี่ได้สำเร็จ โดยที่ไม่โดนฉี่ใส่ หรือไม่โดนตดใส่ จากการ์ดคาวบอยที่อยู่ข้างๆเรา จะได้รับบวก1 save point อันนี้คือคะแนนบวกที่ดีนะ แปลว่าเราได้ไปปลดปล่อยอย่างสบายใจ ยกตัวอย่างเช่น ตัวละครสีแดง อยู่ที่โถฉี่ และการ์ดคาวบอย ข้างซ้ายเปิดมาเป็นฉี่ไปทางซ้าย และการ์ดทางขวาก็เปิดมาเป็นฉี่พุ่งไปทางขวา เท่ากับว่าตัวละครสีแดง safe นะ ไม่ถูกฉี่พุ่งใส่ได้บวก1 save point ไป บวก1 P point อันนี้ไม่ดีครับ ถ้าเราฉี่อยู่แล้วดันโดนฉี่ใส่ หรือโดนตดใส่ จากการ์ดคาวบอยที่อยู่ข้างๆ เราจะได้รับบวก1 P point แปลว่าเราโดนฉี่หรือตดใส่ระหว่างที่เรากำลังปลดปล่อยอยู่ ถ้าซวยกว่านั้น โดนฉี่หรือตดใส่ทั้งสองด้าน จากการ์ดคาวบอยทั้งซ้ายและขวา เราจะได้รับบวก2 P point เลยนะ ยกตัวอย่างเช่น ตัวละครสีแดงอยู่ที่โถฉี่ และการ์ดคาวบอยทางซ้าย เปิดมาเป็นฉี่ไปทางขวา และการ์ดทางขวาก็เปิดมาเป็นฉี่พุ่งไปทางขวา เหมือนกันเท่ากับว่า ตัวละครสีแดงถูกฉี่พุ่งใส่1ใบ จะได้รับบวก1 P point ไป กรณีคนที่กลั้นฉี่ไว้ ถ้าเรากั้นไว้ แล้วปรากฏว่ายังมีการ์ดโถฉี่ไม่ถูกฉี่ใส่หรือตดใส่ เท่ากับว่างานนี้เราจะโดนบวก1 P point เพราะมัวแต่กั้นไว้ ทั้งที่มีที่ให้ไปฉี่เจ็บใจสุดๆ แต่ถ้าเรากลั้นไว้แล้วปรากฏว่าไม่มีการ์ดโถฉี่ที่ safe ให้เราไปฉี่ได้เลย ก็คือโถฉี่เต็มหมดแล้ว อันนี้แหละเราจะไม่ได้รับบวก1 P point เพราะเราทำถูกแล้วที่กั้นไว้ เพราะถ้าเข้าไปก็ไม่มีที่ฉี่อยู่ดี จากนั้นเมื่อทุกคนได้รับคะแนนแล้วก็ให้ผู้เล่นทุกคน จดคะแนนที่ตัวเองได้รับในรอบนี้ไว้ครับ แล้วก็เตรียมตัวเริ่มรอบใหม่ได้เลย เราจะเล่นกันไปเรื่อยๆ เป็นรอบๆ แบบนี้แหละครับ เรามาดูวิธีการแพ้ชนะกัน เพื่อนๆจะแพ้หรือตกรอบทันทีถ้าใครก็ตามที่สะสม P point ครบ 3 แต้มเมื่อไหร่จำได้ใช่ไหมครับ คะแนน P point คือคะแนนความซวยที่เราโดนฉี่หรือตดใส่หรือกั้นไว้ทั้งที่มีที่ฉี่นั่นแหละ ถ้าคุณโดน 3 P point ปุ๊บคุณจะถูกคัดออกจากเกมทันที และที่สำคัญเราจะต้องนำการ์ดโถฉี่ออกจากเกมไป1ใบด้วยนะทำให้จำนวนโถฉี่บนโต๊ะลดลง แต่ถึงแม้จะตกรอบไปแล้ว คุณก็ยังสามารถแอบดูและโกหกได้ในตาของคุณ อย่างน้อยก็ยังได้สร้างความปั่นป่วนให้เพื่อนๆต่อไปได้นะ ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขการชนะกันบ้าง ผู้เล่นคนแรกที่สะสม save point ครบ 3 แต้มก่อนจะเป็นผู้ชนะ save point คือคะแนนที่เราฉี่ได้สำเร็จอย่างปลอดภัย ไม่โดนอะไรเลย หรือเหลือคุณเป็นคาวบอยคนสุดท้าย ที่ยืนหยัดอยู่ พูดง่ายๆก็คือ ทุกคนโดน3 P point ตกรอบไปหมดแล้ว คุณก็จะเป็นผู้ชนะแต่เพียงผู้เดียว เน้นย้ำนะว่าคะแนน P point กับ Save Point นับแต้มแยกกันนะ สมมุติว่าตอนนี้เพื่อนๆมี P point อยู่ 2 แต้ม และก็มี Save Point อีก 2 แต้มพอดีเป๊ะ ทีนี้ ถ้าในตาที่เราเล่นอยู่นี้ เพิ่มมาอีก 1 แต้มปุ๊บ นั่นแหละ รวมเป็น 3 แต้ม ก็คือแพ้เกมทันทีแบบไม่มีข้อแม้เลยนะ แต่ถ้าโชคเข้าข้าง ได้ save point มาอีก 1 แต้มแทนละก็ เย้ นั่นแหละ คุณคือผู้ชนะของเกมนี้ แล้วถ้าเกิดเสมอล่ะ ถ้ามีผู้เล่น 2 คนได้ 3 save point พร้อมกันในรอบเดียวกัน ไม่ต้องห่วง เราจะเล่นกันต่อแบบตัวต่อตัว เล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีคนใดคนหนึ่งมี save point มากกว่า หรือมีคนตกรอบไป คนที่เหลือรอดก็จะเป็นผู้ชนะแต่เพียงผู้เดียว เป็นไงกันบ้างครับกับเกม Texas Hold It หรือในชื่อภาษาไทยว่า Battle Royale เป็นเกมที่กวน ฮา ปั่นป่วนจริง ๆ ใช่ไหมล่ะครับ ทั้งการแอบดู แล้วโกหก การสลับการ์ด ไปจนถึงการเลือกจะฉี่หรือกั้นไว้ เพื่อหลีกเลี่ยงการโดน P point ให้ได้น้อยที่สุด ใครที่กำลังมองหาบอร์ดเกมที่ไม่ต้องคิดเยอะเล่นเพลินๆ แต่ได้หัวเราะกันกรามค้าง พร้อมสร้างความปั่นป่วนให้เพื่อนๆล่ะก็ Texas Hold It หรือ Battle Royale เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมติดตามช่องเกมกระดานของพวกเราด้วยนะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปการสอนเล่นบอร์ดเกมสนุกๆ แบบนี้อีก ตอนนี้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ แล้วเจอกัน